สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง P Sniper นะครับ ซึ่งเป็นช่องใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกับช่อง P Sniper ด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิว สิบ ของเล่นวัยยุค เก้าสิบ ยอดฮิตใครเกิดทันชิ้นไหนบ้างมาดูกันเลย หนึ่ง เกมเศรษฐีของเล่นยอดฮิตที่ไม่ว่าใครก็เคยเล่นเมื่อไหร่ที่รวมตัวกับเพื่อนๆได้แล้วล่ะก็ทุกคนจะต้องนึกถึงการเล่นเกมเศรษฐีไม่เพียงแค่มีความสนุกกับได้เล่นกับเพื่อนๆเท่านั้น แต่ยังได้ฝึกทักษะในการคิดได้อีกด้วย พอพูดถึงแล้วล่ะก็อยากเล่นขึ้นมาทันทีเลย สอง ดินน้ำมัน ดินน้ำมันของเล่นที่สามารถนำไปเล่นได้หลายอย่างไม่ว่าจะนำไปปาเล่นกับเพื่อนนำไปปั้นเป็นรูปแบบต่างๆ หรือเอาใส่หลอดเป็นกระสุนเพื่อยิงใส่กันหรืออีกหลายๆอย่าง แม้ประโยชน์ที่แท้จริงของดินน้ำมันอาจจะไม่ใช่ของเล่นก็ตาม แต่สิ่งนี้ก็สร้างความสนุกในวัยเด็กให้กับหลายๆ คนมาแล้วนับไม่ถ้วน สาม เกมบอย เครื่องเกมที่สร้างความสนุกให้กับผู้คนมาแล้วทั่วโลกไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็ชื่นชอบเกมบอย มีเกมหลากหลายแนว แถมแต่ละเกมก็ยังต้องใช้ความพยายามและความคิดเป็นอย่างมาก แม้คนอาจไม่มีโอกาสได้เล่น แต่สำหรับคนที่มีเครื่องเกมบอยอยู่แล้วแล้วก็บอกเลยว่าให้เล่นทั้งวันก็ยังไหว สี่ ทามาก็อต ทามาก็อตสัตว์เลี้ยงที่ใครๆก็สามารถเลี้ยงได้ ทามาก็อตถือเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมในยุค เก้าสิบ เพราะไม่ว่าจะเดินไปทางที่ไหนทุกคนต่างก็พกเจ้าเครื่องทามาก็อตติดตัวไปอยู่ตลอด อีกทั้งยังต้องคอยดูแลให้อาหารและเก็บอึอยู่ตลอด หากย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ใครไม่มีละก็ถือว่าเชยสุดๆ ห้า โยโย่ เชื่อว่าหลายคนอาจเคยเล่นโยโย่กันอย่างแน่นอน แต่อาจเป็นเพียงแค่ปล่อยให้หมุนธรรมดาเท่านั้น เพราะการที่จะเล่นท่าไปด้วยเป็นเรื่องที่ยากมาก ของเล่นชิ้นนี้ไม่เพียงแค่ใครมีติดตัวไว้แล้วเท่เท่านั้น แต่หากใครที่เล่นท่าเป็นด้วยและก็ยิ่งเท่กว่าเดิมหลายเท่าทีเดียว หก รถทามิย่าเป็นอีกหนึ่งของวัยเด็กยุค เก้าสิบ ที่หนุ่มๆ ลุงๆ ยุคนี้น่าจะต้องเคยเล่นมาก่อนแน่นอน ถึงแม้จะไม่มีรางสำหรับเล่นก็ตาม แต่ไม่ว่าจะเป็นเพียงแบบไหนก็สามารถเล่นได้หมด เชื่อว่าหลายคนไม่เพียงแค่สะสมรถสวยๆเท่านั้น แต่ยังคงเสียเงินกับอุปกรณ์แต่งกันเป็นจำนวนไม่น้อย แม้เวลาจะผ่านไปนานก็ตาม แต่ปัจจุบันเชื่อว่าหลายคนยังคงเล่นรถทามิย่าอยู่เช่นเดิม เจ็ด หนังยาง หนังยางไม่ได้มีประโยชน์แค่มัดของเท่านั้น แต่สำหรับเด็กๆหลายคนที่ถือของเล่นชิ้นยอดในวัยเด็กของผู้หญิงหลายๆคนต้องเคยโดดยางกันมาก่อน ส่วนสำหรับผู้ชาย สิ่งนี้คืออาวุธยอดเลยทีเดียว จะดีดเป่าหรือนำกระดาษมาเป็นกระสุนก็สามารถทำได้ บอกเลยว่าของเล่นชิ้นนี้นอกจากจะมีประโยชน์ยังสนุกอีกด้วย แปด เกมยัดห่วง เกมที่ใครก็เล่นลุ้นจนตัวเก่งทุกครั้งที่เล่น เพราะไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆที่จะทำให้ห่วงเล็กๆเข้าไปสอดได้สำเร็จกว่าที่จะทำได้ก็เก่งจนตัวปวดกันเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ไม่จำเป็นต้องมีทักษะอะไรมาก แค่คุณมีดวงคุณก็อาจชนะเพื่อนของคุณได้ง่ายดาย เก้า ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ ของเล่นที่ไม่ว่าใครจะทำได้ การที่นำเจลมาพันที่หลอดและเป่าให้เป็นลูกโป่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิด ใครที่ทำได้ละก็ถือว่าเท่สุดๆเลยก็ว่าได้ แม้ว่าลูกโป่งที่เป่าได้นั้นจะอยู่ได้ไม่นาน แถมยังไม่สามารถนำมาเป่าต่อได้อีกหลายๆ ครั้ง แต่เด็กๆทุกคนก็กลับชอบที่จะเล่นลูกโป่งวิทยาศาสตร์ สิบ เกมตัวต่อเลข เกมที่เด็กหลายคนอาจไม่ได้ต้องการเล่นแต่เพราะพ่อแม่ต้องการฝึกทักษะให้กับลูก จึงถูกจับมาเป็นหนึ่งในของเล่นส่วนตัว แม้อาจไม่ได้เต็มใจเล่นก็ตาม แต่เมื่อได้เล่นเรื่อยๆกลับมีความสนุกไม่น้อย รวมถึงยังได้ฝึกทักษะในการคิดได้อีกด้วย เชื่อว่าจากที่หลายๆ คนไม่ชอบตอนนี้อาจจะหลงรักเกมนี้กันไปแล้วก็ได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานมากก็ตาม แต่เมื่อไหร่ที่ได้เห็นของเล่นวัยเด็กยุค เก้าสิบ ทุกคนต้องคิดถึงความสนุกในช่วงเวลาในอดีตอย่างแน่นอน อาจจะมีของเล่นอย่างอื่นที่เรานำมาเขียนไม่หมด เพราะยุคนั้นของเล่นเยอะจนหยิบยกมาเขียนได้ไม่หมด ใครเกิดชิ้นไหนกันบ้าง ขาดตกชิ้นไหนไปบ้าง สวัสดีครับ